สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สรุปเรื่องจุดเช็คอิน มันมีกี่ประเภท ผู้ชมหลายคนที่ทำด้วยตนเองประสบความสำเร็จก็น่าจะเยอะ ในส่วนลูกค้าที่เข้ามาจ้างผมทำจุดเช็คอิน น่าจะเกิน สามพัน เพจ ตลอดระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ แนวทางการปฏิบัติอย่างไรนั่นเองครับ เช็คอินที่พูดถึงนี้หมายถึงเวลาที่เราไปร้านอาหารคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอุปกรณ์รถยนต์รีสอร์ท และสถานที่ต่างๆ ถ้าสถานที่ถ้าร้านเหล่านั้นมีจุดเช็คอิน เมื่อลูกค้าเช็คอินแล้ว จิ้มตรงชื่อจุดเช็คอินมันจะเชื่อมเข้าเพจครับ และไม่ต้องไปสร้างตรงเพิ่มสถานที่นะครับ หมายถึงพิมพ์ สมมติว่าพิมพ์ชื่อร้าน บางคนอาจจะไปเพิ่มปุ่มปุ่มเพิ่มด้านล่าง อันนี้ไม่ใช่จุด อันนี้ไม่ใช่เช็คอินหลักนะครับเขาเรียกว่าเป็นเช็คอินลอย อย่าหาทำนะครับ มันไม่ค่อยดี มันเป็นสาธารณะ ซึ่งใครใครต่อใครก็จะสามารถอัปโหลดรูปภาพและไปแก้ไขข้อมูลได้ มันไม่เชื่อมเข้าเพจนั่นเองครับ ดังนั้นจุดเช็คอินที่ผมพูดถึงหมายถึงมาที่เพจของเรา เข้ามาควรจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันนี้ทำในแอปมือถือทำยากหรืออาจจะไม่รองรับมันซับซ้อนมากครับ หัวข้อแก้ไขรายละเอียดตรงนี้ กรอกให้ตรงให้ครบ ให้ถูกต้อง หมายถึงจิ้มตรงสัญลักษณ์ดินสอแก้ไขแล้วทุกหัวข้อต้องแก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองครับ รวมไปถึงสิ่งสำคัญก็คือตรง location พิกัดเนี่ยลากเมาส์ลากให้ถูกต้องนะครับ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะจุกจิกมากๆครับ เรื่องของการใส่การใส่รายละเอียดเหล่านี้เป็นจุดเช็คอินเพจนั่นเองครับ คุณไม่ต้องไปเข้าหลังบ้านเปิด Facebook ผู้พัฒนา Developer ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือกล่าวสรุปการทำจุดเช็คอินเพจ อารมณ์คล้ายๆ SEO Search Engine ดังนั้นไม่ใช่ว่าคุณตั้งค่าแล้วเขาจะให้คุณเป็นสถานที่นะครับ เขาก็ต้องมาดูหน้าบ้านว่า รูปปกโปรไฟล์ การทำคอนเทนต์และองค์ประกอบอื่นๆ ที่เขาเรียกว่า SEO ไปค้นหาดูใน Google ถ้าผมอธิบายมันยาวมากๆนะครับ ดังนั้นเรื่องของการทำจุดเช็คอินเพจมีทั้งการตั้งค่าหลังบ้าน และทำหน้าบ้านหลักการคล้ายๆ SEO ไปศึกษาเพิ่มเติม อีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ใครอยากได้จุดเช็คอินอนุมัติไวคือซื้อโฆษณาครับ มันเรื่องของ traffic หรือการสัญจรนั่นเองครับ ดูจากยอดไลค์เยอะๆเนี่ยคือมาจากโฆษณานะครับ ผมก็ซื้อเหมือนกัน ทางการทำให้เพจเป็นสถานที่หรือจุดเช็คอินมันไม่ใช่แค่ตั้งค่าอย่างเดียวมันเรื่องของหน้าบ้านหรือ SEO ด้วยนะครับ ยอดไลค์ยังไม่ถึง สิบ ไลค์รูปปกโปรไฟล์ก็ยังไม่ติดตั้งแล้วเขาจะอนุมัติให้คุณเป็นสถานที่จุดเช็คอินได้ยังไงถูกไหมครับ ใช้เงินทำงานครับ บางคนไม่ค่อยมีเวลาหรือไม่มั่นใจเรื่องการทำจุดเช็คอินเขาก็ จ้างผมทำไงครับผมผมก็ทำหน้าบ้านและหลังบ้านแบบนี้ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากไปกว่านี้นะครับ แต่ มันมีการลงรายละเอียดค่อนข้างมาก อย่างเช่น เรื่องจุดเช็คอินเพจเนี่ย ไม่แนะนำให้สร้างเป็นเพจหลายสาขา ลูกเล่นนี้ส่วนมากจะอยู่ฝั่งซ้ายมือมันจะขึ้นคำว่าเพจตำแหน่งปรากฏอยู่แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมันไม่โชว์ มันต้องเข้าไประบบหลังบ้านในตัวจัดการโฆษณาไปเพิ่มตำแหน่ง ไม่ไม่ขออธิบายนะครับ แต่สรุปว่า ถ้าคุณไปดูคลิป ต่างชาติหรือ คลิปของผมคลิปเก่าๆอาจจะสอนให้สร้างเป็นเพจหลัก และมีหลายสาขา พอมองพอมองภาพออกใช่ไหมครับว่าหนึ่งเพจมีหลายจุดเช็คอินไม่ควรทำนะครับ ในสมัยนี้มัน error ครับ ถ้าคุณมีสิบสาขาคุณก็ไปสร้างเพจ สิบเพจนั่นเองครับ ถ้าคุณมีสิบสาขา นี่ครับหัวข้อเพจเข้าไปสร้างเพจนะครับ ปุ่มสร้างเพิ่มเพจ ถ้าคุณใช้เพจหลัก โพสต์เผยแพร่ ถ้าคุณใช้เพจหลักเพจเดียว แต่มีจุดเช็คอินหลายจุด ในเพจเดียวเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะ error และพังได้เลยนะครับ ไม่ควรใช้ลูกเล่นเก่า ภาพรวมจุดเช็คอินเพจแนวทางการปฏิบัติ การใช้งานล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ